ระวังความคิดของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าความคิดเนี่ยกับร่างกายนี่เหมือนกัน เดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนนะคะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยกินอาหารที่ healthy ใช่ไหมคะ ร่างกายก็แข็งแรงเนาะ ถ้าเรากินอาหารที่แบบขยะอะไรเงี้ยค่ะ ร่างกายเราก็จะป่วยใช่ไหมคะ สมองเหมือนกันค่ะ ถ้าเราได้รับความคิดดีๆนะคะ เราก็จะแบบมีความแบบฉลาดทางอารมณ์ค่อนข้างดี แต่ถ้าเรารับความคิดขยะมาอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็จะแบบสมองเราก็จะวนเวียนแต่แบบเรื่องขยะอะไรเงี้ย ทีนี้อ่ะถ้าเราจะหลีกเลี่ยงความคิดแบบขยะเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะความคิดแบบขยะเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือ 1 เราสร้างเองกับคนรอบข้างเรานะคะ ถ้าเราสร้างเองเนาะเราเป็นคนคิดลบ เราเป็นคน negative อะไรเงี้ยค่ะ วน loop แต่กับความคิดด้านลบเนี่ย แนะนำว่าให้มีสติแล้วก็หยุดก่อนนะคะ แล้วก็อ่ะเพิ่มพลังบวกความคิดบวกในการฟังพอดแคสต์ดีๆ อ่านหนังสือดีๆนะคะความคิดขยะอันที่ 2 ก็คือมาจากคนรอบข้างเนาะ เช่นอาจจะที่บ้านหรือที่ทำงานเป็นพวก toxic นะคะ พวกนี้ก็คือพูดคุยกับเขาให้น้อยที่สุดนะคะหลีกเลี่ยงไปเลยจะดีมากพวก toxic นะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าคุยด้วยนานนะคะ ก็แป๊บๆก็ไปเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการลดความ toxic นะคะ ให้กับตัวเราเองนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ